เอา อาจารย์ยื่นฟองอีกคนหนึ่งเอา เอาถัดไปครับ ถัดไปครับก็จะเป็น ตัวแทน ศิษย์เก่าครับเมื่อกี้ตัวแทนรุ่นนะตอนนี้เป็นตัวแทนศิษย์เก่าครับ ตัวแทนศิษย์เก่า จำนวน เจ็ดท่านนะครับ จะ มอบ พวงมาลัยนะครับ แด่อาจารย์ทั้งเจ็ดท่านนะครับเป็นการระลึกพระคุณของคุณครูแล้วก็ แสดงกตเวทิตาจิตในวันนี้ครับขอเชิญครับทั้งเจ็ดท่านครับก่อนจะมอบนะผมก็ขออนุญาต เรียนเชิญนะครับทุกๆคนในห้องนี้ในหอแห่งนี้ยืนขึ้นนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมอบนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอฟังเสียงนิดหนึ่งนะครับ อย่าอย่าเพิ่งมอบนะครับโอเคครับผมขอเชิญทุกคนยืนขึ้นครับเพื่อ ระลึกถึงพระคุณครูพร้อมๆกันในโอกาสนี้เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบสักครู่นี้ว่าทุกคนมีครูทั้งสิ้น เราก็ถือโอกาสวันนี้นะครับว่า มีโอกาสในการที่จะระลึกถึงพระคุณของคุณครูนะครับพร้อมๆกันครับในขณะที่บนเวทีก็ ตัวแทนเจ็ดท่านก็มอบพวงมาลัย แด่คุณครูทั้งเจ็ดท่านครับ
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสา สกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้ บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ข้าครูแสนดี